So Cheers everybody! Yes. Thank you yes. boss yes. Manny for your invitation. Yes. And what a great arrangement on my birthday! Thank you. Cheers, dear my family and friends! Thank you to good health and good fortune for many years to come! Okay. <laughs> ไม่ฉันกินเบียร์แพงๆแล้วก็จะอาเจียนฉันกินปกติปกติแต่กินเบียร์นี้ไม่อาเจียนไม่ค่อยขับถ่ายเร็วดื่มเบียร์แล้วก็ขับถ่ายเร็วไม่ค่อยขับถ่ายเร็ว 3,000 Hong Kong dollars. Uh, uh, we have finished uh, half a bottle of it. A long way to go. Uh, okay. And <laughs> what's more, on that, we've <laughs> opened a few bottles of white wine. <laughs> and uh, it's been, I mean, it's going to be a long night. <laughs> Cheers. <laughs> I love you all. Thank you. Uh, I love you <laughs> นี่ค่ะเพื่วน์จูดร์ราคาสามันเหยญท้องฟูนนไทมืน i d o l you Oh, I've got a wine, red wine glass here. Oh, thank you. Thank you. Thank you very much. Okay, thank you. Thank you. I'm going to mix red wine and white wine together. Next is whiskey. whiskey. โอเคนะชีรสค่ะเรดไรานะเปิดแล้วค่ะนี่เซนนี่จะกินกับเพื่อนๆเลยนะคะโอเคนะเนีหอมกรมกงกว่า y o u afraid to eat เคสด very scary very scary the rice นี่อันนี้เอาไปให้มามินเอาไปไว้นูนี่แม่ม่เอาเอาม่นั่นเดี๋ยวเไปสหรับท่ช่วี้ตงนีแต่เล็บตวตัวนี้นะครับนดนิดโหลอร่อยมเยอะไปคอาเดยวปกเลมเีีเทีปูอีกปูเฟมูมูยังยงกินไ่อสอ้าค่ะจ่าอ๋อยังง้มกิ I'm gonna mix red wine and white wine together. Wait to eat ice cream? we coming, coming. Sure, we have ice cream after main course. Forty-five minutes, and then we have dessert.

ช่างเรล็อกซิเจนนี่บอกตรงๆไม่ได้ดื่มวน์อย่างนี้มาตั้งแต่เจ้าโควิดไวน์นะคะเพื่อนๆวันนี้เป็นวัน special day นะคะ for sister legend sang el millon it's nice wine year 2016 it's a great wine that is worth 3,000 Hong Kong dollars on the menu. That's worth around 2,000 baht for this one bottle. So let's have a drink. We'll mix, sorry to mix red and white wine together. Oh, thank you. Yeah, it's my birthday, so we're like gonna to celebrate the with my family mm. in private, um, box, so mm. a private box it's the VIP room. Cheese. Let me know if you have the same birthday as I am. I like nice do need to do like this. Mm. This one is put some here. Yeah. Mm -hmm. I started to get that kind of dreamy sensation. ก็ู่้หเหลืองของเจ้าในโลกใหม่เลยย้ำจงซุ้งแม่โดีตโจด้วยฟ้โอเคเดี๋ยวแม่ค่นเจนนี่ก็จะมาชจยด้วยฟ้าโอเคทาน birthday dinner ด้วยกันอนนี้แม่กำลังมาค่ะลิฟต์้นมาอ่้ฝันสีเทาอะมั้งตัวแล้วคนต่าง็ร่วง Thank you. You you Thank you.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  Wow. Thank you. Thank you. Thank you.

ไม่คือยก็แล้ว mix อะมันล่อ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 ล้อล่นล่อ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 ล่่อ่ล่อ่อ่อนออลอลอ่ออ่

สมชินมานาคุ้มกุ้มเลยคุ้สวยนบ่าเนเด็กตาวายเป็นขวดที่สามลูกสาวค่ะวันนี้มาฉลองวันเกิดกันด้วยค่ะโอเคเชันเบเรนไซส์ด้วยริ่มมึนๆเมาๆแล้วนะคะตอนนี้ยังไม่เมายังยังไม่เมาไม่ง่ายหรอกนะคะเพราะว่าเรายังมีวายวันนี้จัดเต็มเลยค่ะทานไปเรื่อยั I'm parcel than you My friend also, I'm Jenny Say, old friend, birthday happy to birthday to me, right? yeah. Thank you so much You guys are so sweet <laughs> สิมมเจนี่ r a y b e c s ใ I ต้องขอบคุณบ e สแมนนี่นะคะวันนี้เขาเป็นคน arrange ทุกอย่างเลยค่ะตัวย i p แล้วก็อาหารนะคะใช่โอเค thank you a n k y ฮะ r y m h ดม red wine นะเดีวเราจะมี white แดงนะคะมา try กันนะคะ white แดนะคะแบบ อร่อยมากอไวอันนี้เอรไวน์ยังโอเคโอ้แดแต่ไม่ฉุนอร่อยมากทานง่ายค่ะกุคาบะกุคาบะสุดสาย อนี่เลยค่ะเพื่อน่อาหารนะคะ Western Fusion s u e a n นะคะชอบมากเลยรสเด็ดพิซซ่าเผ็ดนะคะแบบของนี่เกือเาอะรกัแบบซ้อตันี้ก็เป็นสเต๊กว้าวอันนี้เรางานาไพื่นั น่าทานมากเลยค่ะเรน่าพักวุลงานมังเนไตละก็มาควคุมเป็นแต่ละกแต่ละงานะมัอันนี้ถ้าเป็นภาษาจีก็เียกจาจีไกยุนะบิลลกองหิมพานตเดี๋ยว้ละกันไมเนี่ยดาประนอันนี้เป็นเนื้อปลาทอดกรอบกระเทียมพริกไทยค่ะแล้วนี่สุดยอดมกเดี๋ยวเบสซอสวน่ยไกยนะอันนี้อร่อยค่ะมไป เมนูหนึ่งที่ชอบมากอันนี้เป็นบรรยากาศในห้องนะคะห้องหรูห้อง V.I.P. ส่วนตัวค่ะแล้วก็จะมีแขกมีโนะต๊ะนึ่งนั่นพนักงานที่นี่เซอร์วิสดีมาก5ตา์เลยค่ะรูหรานลคะเหมือนอยู่ในโรงแรม5ดาวเลยค่ะ ไวน์สำหรับวันนี้จัดมาเต็มเลยดื่มไวน์ไม่ทันเลยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่ร้านอาหารแบรดัมฟูค่ะเพื่อนๆเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ี่เราอยู่ชั้นบนเลยค่ะเจนนี่กำลังพาเดินไปที่ห้อง VIP ของเรานะคะ